ไข่ขยี้กุ้งพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ไข่เป็ดวันนี้ก็ใช้3ฟองนะครับ กุ้งวันนี้ใช้กุ้งลวก8ตัว นี่ครับยังไม่สุกเท่าไหร่นะครับพอตึงๆเดี๋ยวเราก็ ไปขยี้ในกระทะต่อ กระทะก็ใส่น้ำมันไว้แล้วนะครับ ตอกไข่ใส่เลย3ฟองนะครับเพื่อการบำรุง ไข่เป็ดนี่แบบ เสร็จแล้วก็ ต้องตี กุ้งใส่เลย ก็จะปรุงรสด้วยเกลือนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาว เดี๋ยวใส่มากนะครับเดี๋ยวสีคล้ำ น้ำตาล เสร็จแล้วก็ขยี้
พี่วันนี้ทำอะไรให้กินครับ
วันนี้ก็ไข่ขยี้
ขยี้
ขยี้
ขยี้กับอะไรพี่
ขยี้กับมือเราเนี่ยแหละ
ไข่ ไข่ขี้ไข่ขยี้
ไข่ขยี้ฮะไข่ขยี้
<laughs> เอาไข่ขยี้ สวัสดีครับ
ชอบป่ะชอบป่ะ ชอบขยี้ไข่หรือขยี้นม
โอ้งานถนัดเลยพี่
ขยี้อะไรขยี้นมหรือขยี้ไข่
ไข่
ขยี้ไข่ตัวเองนะโอ้โห
ไข่ไก่นะพี่
ใช้ได้แล้วก็พอเลย จัดใส่จาน นี่นะครับไข่ขยี้กุ้ง จัดใส่จานเสร็จแล้วก็พริกไทย กระเทียมเจียวเพิ่มความหอม อ่ะลงดิ ต้นหอมซอย ไข่ขยี้กุ้งพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับปรุงรสนี่ก็ปรุงมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยว ใส่ซอสซีอิ๊วเกินเยอะเกินเดี๋ยวจะ ไข่ก็จะสีคล้ำนะครับนี่ครับต้องการ สีไข่แบบ original แบบนี้ วันนี้ก็มีนี่นะครับตักชิมกิติมาศักดิ์ เชฟขวัญนะครับก็มา ดูแล เอ๊ะช่องไข่วะ
ช่องพี่โหน่งนี่แหละพี่
อ๋อได้ เอาเชิญครับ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 ชิมครับชิมครับ
นี่มีอุปกรณ์มาด้วย โอ้โห
ปกติก็จะเป็นน้ำปลาพริกนะครับว่าวันนี้เราก็ ดิบๆกันเลย
ไม่เกรงใจนะพี่นะ
ไม่เกรงใจนะครับไม่เป่านะ อ๋อรุ่นนี้ไม่กลัวร้อนนะครับกุ้งนี่เขาจะกรอบเด้ง ไข่ก็ยังนุ่มนวลอยู่เป็นแบบนี้นี่เอง
สุดยอด
เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
โอ้โห
โอ้ สั่น สั่น
วันนี้นะครับก็ขอบคุณพี่โหน่งมากๆเลยนะครับ
ครับผมครับผมครับผม
วันนี้ได้มากินของแบบโหสดๆเลยพี่โหน่งผัดให้กินเลยเนี่ยแล้วกุ้งเด้งมากแล้วดูแบบปรุงไม่กี่อย่างแต่รสชาติสุดยอด
ก็เป็นของคาวแล้วนะครับก็เชฟได้ข่าวว่าถนัดเรื่องขนมวันนี้มีอะไรมาแนะนำ
เดี๋ยววันนี้ผมจะชวนพี่อ่ะมาปั้นซาลาเปามาทำซาลาเปากินกัน
ไม่ค่อยถนัดอ่ะ
เฮ้ย ง่ายง่ายนิดเดียวพี่ง่ายง่ายมาก
ผมชอบถนัดแบบปั้นน้ำเป็นตัวอย่างนั้นได้
อันนั้นปั้นยาก ผมว่ายังปั้นไม่ได้พี่ปั้นได้4 คนแล้ว ก็ง่ายเดี๋ยวผมเตรียมวัตถุดิบมาละเดี๋ยว
ไส้อะไรไส้อะไร
ไส้ถั่วกวน
อ๋อ
เป็นถั่วสำเร็จเราไม่ต้องกวนเองพี่
ได้
งั้นเดี๋ยวเราไปทำซาลาเปากันนะครับ
เดี๋ยวมาปั้นกัน
ปั้นเลยนะ
นี่ก็เป็น อะไรวะ
กุ้งขยี้
กุ้งขยี้
อ๋อกุ้งขยี้นะครับ
ไม่ใช่ไข่ขยี้กุ้ง
ไข่ขยี้กุ้งขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ วันนี้ก็มาคู่กับซาลาเปาไส้ถั่ว ดีนะไม่ใช่ไส้ถั่วดำ
ไส้ถั่วดำอร่อยกว่านี้
อยากจริงๆอันนี้มันถั่วเหลืองนะ
ถั่วเหลือง
อ๋อถั่วเหลืองกับถั่วเขียวอันเดียวกัน
ถั่วเขียวซีก
อ๋อ นะครับก็พร้อมรับประทานแล้วนะครับแต่ว่ารับประทานกันจนอิ่มไปแล้วเนี่ย
ชิมตลอดตอนที่ทำก็ชิมไปด้วยเขาว่ากินคาวไม่กินหวานสันดานไพร่
<laughs> โอเค ว้าว
เลยต้องมีของหวานตบท้าย <laughs> นะครับ
ของหวานรู้สึกว่าจะเยอะกว่าของคาวอีกเนี่ย
บ้านนี้มีสมาชิกหลายคนนะครับก็เลยทำเยอะนิดนึง ก็วันนี้สนุกมากๆพี่
ครับผม
ก็ของคาวเราได้เทคนิคดีๆของพี่โหน่งผมจำไว้หมดละเดี๋ยวผมเอาไปปรับปรุงช่องผม <laughs> เทคนิคการปรุงอาหารคาว
แต่ของหวานขออนุญาตไม่จำนะครับ ยากจังเลย
แต่ทำบ่อยๆได้นะพี่นะโอเค
ได้ ของหวานแม่เด็กที่บ้านชอบด้วย สำหรับวันนี้ก็ล่ำลาแต่เพียงเท่านี้นะครับชอบใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ฝากช่องนี่ฝากช่อง
ก็ฝากด้วยนะครับช่องเชฟขวัญ NG Chef นะครับ แล้วก็จะมี เพจสอนทำอาหารbyเชฟขวัญด้วยนะครับ
อย่าลืมติดตามเชฟขวัญเขาด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้ก็ล่ำลาแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณพี่หน่งครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ